สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มี คอนเทนต์นะคะที่จะมาสัมภาษณ์บุคคลทั่วไปนะคะเกี่ยวกับว่าเขามีความรู้ความเข้าใจกับรัฐธรรมนูญไทยมากน้อยเพียงใดนะคะวันนี้เราไปฟังกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็อยู่กับพี่บอลนะคะก็คือจะถามพี่บอลว่าก็มีความรู้ความเข้าใจกับรัฐธรรมนูญไทยมากน้อยเพียงใดคะ
รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับเราพูดถึงคำว่ารัฐธรรมนูญก่อน รัฐธรรมนูญเนี่ยคืออะไรรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันคือกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับที่เราร่างกันมาเนี่ยมีไม่รู้กี่ฉบับเกี่ยวกี่ฉบับแล้วใช่ไหมถ้าตามความเข้าใจเลยนะว่าถ้าถามว่าอะไรคือรัฐธรรมนูญน่ะพี่มองว่าตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเหมือนระเบียบแบบแผนเป็นเหมือน ขนบธรรมเนียมประเพณี พี่ใช้คำว่าอะไรนะพี่ใช้คำว่าพี่ขออนุญาตใช้คำว่า ควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในครรลองคองธรรมอะครับนึกออกไหมครับถ้าเราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่ดีที่มีคุณภาพรัฐธรรมนูญที่เอื้อประโยชน์กับทุกคนรัฐธรรมนูญที่อยู่ภายใต้พี่ไม่แน่ใจว่าประชาธิปไตยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญหรือรัฐธรรมนูญอยู่ภายใต้ ประชาธิปไตยนะหรือมันเป็นสิ่งเดียวกันนะถ้ารัฐธรรมนูญนั้นๆอยู่ภายใต้ประชาธิปไตยหรือเป็นหนึ่งกับประชาธิปไตยอะครับ มันก็จะเป็นครรลองคองธรรมที่สามารถทำให้ทุกคน เป็นหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งเท่ากันทำให้ บ้านเมืองอยู่ได้อย่าง ราบเรียบและสงบสุขครับ
อืมค่ะ ค่ะแล้วก็เหมือนกับที่ว่าเป็นประเด็นที่ว่าทหารนะคะยังต้องมีการจับใบดำใบแดงอยู่เนี่ยค่ะก็คืออยากทราบถึงความคิดเห็นของพี่บอลว่าพี่บอลคิดเห็นยังไงคะ
ไม่เห็นด้วยถ้าถามว่านะครับจริงๆไม่เห็นด้วยตั้งแต่รุ่นตัวเองและตั้งแต่รุ่นพี่แล้วว่าการจับใบดำใบแดงเนี่ย ประโยชน์อะไรกับการที่เอามนุษย์คนหนึ่งในวัย21ปีใช่ไหมครับเราเกณฑ์ทหารกันวัย21ปีอย่างพี่เนี่ยพี่ไม่ได้เป็นทหารเพราะพี่ป่วย
ใช่ค่ะ
พี่เป็นหอบหืดก็จะไม่ได้เป็นทหาร แต่เราพอมองย้อนกลับไปเพื่อนๆนะครับ วัดกันง่ายๆว่ามันควรมันไม่ควรนะครับประชากรกี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยที่ happy กับการได้ใบแดงแน่นอนว่าเป็นส่วนน้อยอยู่แล้วอะอะไรที่มันเป็นส่วนน้อยของประเทศอะครับเรามองกันง่ายๆแค่นี้ว่า
อืม
คนส่วนน้อยที่จะดีใจในการจับใบดำใบแดงแน่นอนว่าคนที่อยากเป็นทหารนะครับการที่เข้าไปเกณฑ์ทหารนั้นมันจะมีการสมัครตั้งแต่แรก คนที่สมัครใจที่จะเป็นทหารนะใช้คำว่าสมัครใจเข้าใจไหมครับสมัครใจก็จะสมัครตั้งแต่แรกแล้วคนที่จับใบดำใบแดงเนี่ยคือคนที่ ถูกบังคับว่าจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยการจับฉลากด้วยมือตัวเอง ไม่สามารถเลือกได้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ขัดกับความเป็นรัฐธรรมนูญหรือประชาธิปไตยไหมอ่ะ เขาเหมือนไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่สามารถออกเสียงด้วยตัวเองได้ว่าฉันต้องการที่จะเป็นทหารก็คือการสมัครก็คือการออกเสียง
อืม
ทำไมต้องบังคับคนที่ให้ไปลุ้นนั่งลุ้นกันทุกปีกับการที่ได้ใบดำใบแดง แล้วกับมนุษย์วัย21ปีนะครับจริงๆแล้วมนุษย์วัย21ปีเนี่ยถ้าคน เรียนเก่งๆเนี่ยจบเรียนตรีแล้วนะ หรือว่าวัย 21 ปีเนี่ยเป็นวัยที่ไฟกำลังพุ่งพล่านพี่ว่า มนุษย์สามารถหาเงินในวัย 21 22 23 24 25 บางคนจะผ่อนผันไปเลยนะครับผ่อนผันก็ไปจับเอา 23 24 25 ก็มีใช่ไหมครับ พี่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มนุษย์สามารถเรียนรู้ทักษะเพิ่ม สติปัญญาเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ต่างๆในชีวิตได้มากกว่าการที่จะต้องไปนั่งเป็นทหารปีหนึ่ง2 ปี 3 ปีโดยที่จบออกมาแล้วไม่ได้อะไร ใช่ไหมครับพี่มองพี่ไม่รู้ว่าพูดตรงๆได้ไหมถ้าพูดตรงๆไม่ได้ไปตัดคลิปตรงนี้ทิ้งนะครับ พี่มองว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ การทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันมีงบหมุนเวียน
อ
ในกรมทืหาร
ม
เพื่อให้มันมีงบหมุนเวียนสำหรับการ ดำรงชีพในค่ายทหารเพื่อใครหรือเพื่ออะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าพี่มองว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยเรื่องงบประมาณเนี่ยจริงๆแล้วหลักๆเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นส่วนหนึ่งเลยครับ
อืมค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าจากที่ว่าในสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ยค่ะที่มีการประท้วงอยู่เอยหรือว่าเป็นการที่ว่าประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ใช้เสียงตรงนั้นได้ค่ะพี่วันก็เหมือนม็อบที่กรุงเทพอะค่ะก็คืออยากทราบว่าพี่วันมีความคิดเห็นยังไงที่เกี่ยวกับรัฐบาลนะคะที่แบบว่าเขาไม่รับฟังในเสียงตรงนี้ของประชาชนค่ะ
ก็มองย้อนกลับอีกว่า มันก็จะเป็นคำถามคำตอบที่จะเหมือนกับรอบที่แล้วคือว่า ลองดูประชากรส่วนใหญ่ในประเทศนะครับถ้าเราไม่ดื้อจนเกินไปนะถ้าเราไม่ดื้อพี่จะไม่ใช้คำว่าสลิ่มไม่สลิ่มจริงๆมันเป็นนิยามที่ใช้เรียกโดยไม่ได้มีผลอะไรอ่ะมันเหมือนยกเมฆขึ้นมาเรียกคนนี้ว่าสลิ่มไม่สลิ่มคนนี้เป็นเสื้อไหน ลองมองคนประชากรส่วนใหญ่ของประเทศจริงๆนะของทุกเพศทุกวัยอะครับ ไม่มีใครน้อยคนที่จะเห็นด้วยกับการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้พี่อธิบายแบบนี้ ด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าการเข้ามาโดยชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมอันนี้ก็พี่ไม่แน่ใจฟันธงไม่ได้นะเราก็คำพูดนี้อาจจะไปขัดรัฐธรรมนูญหรือว่าขัดกฎหมายแต่ความคิดส่วนตัวเนี่ยความคิดที่อยู่ในหัวนะพี่ลองอ่านความคิดที่อยู่ในหัวพี่ให้ฟัง
อื ม
พี่มองว่ามันก็ไม่ใช่ความชอบธรรมมากกับการที่อย่างน้อยเลยคือการที่เลือกสว250คน มีสว3คนเท่านั้นที่ประชาชนเลือก แล้วก็247คนเนี่ยถูกเลือกจากนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรี แบบนี้อ่ะเรามองง่ายๆแค่นี้แล้วเอาคนเหล่านี้มาเลือกนายกอะครับ
อืม อืม
เอาคนชนส่วนน้อยของประเทศอะ เราเลือกตั้งนายกกันน่ะเราเลือกตั้งกันทั้งประเทศนะครับทุกคนเลือกตั้งทุกเขตเลยทั่วประเทศตั้งแต่เชียงรายจนถึงปัตตานีเลย แต่ดันเอาคนแค่250คนที่เคลมตัวเองว่าเป็นคนที่ มีศักดิ์และสีมากกว่าคนอื่น มีศักยภาพมากกว่าคนอื่นน่ะไปเลือกนายกเพื่อ
อืม
ไปเลือกคนคนหนึ่งเพื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี และ อันเนี้ยเรามองว่าโอเคถ้าเลือกได้คนดีก็ดีไปพี่อาจจะไม่ได้บอกได้ว่าเราถูกล็อบบี้แล้วเพื่อให้เลือกมนุษย์คนนั้นคนนี้ แต่ว่า พี่มองว่าถ้าเลือกได้คนดีอะครับประเทศชาติมันจะไม่เป็นแบบนี้คนจะไม่ขัดแย้ง กันแบบนี้แล้วก็มองย้อนกลับไปว่า คนที่ ฟังอยู่ตอนนี้หรืออาจารย์ที่กำลังนั่งตรวจเราอยู่ตอนนี้อาจจะมองว่ายุคไหนมันก็มีความขัดแย้งทั้งนั้น แต่เรามองยุคนี้ครับตั้งแต่รากหญ้าจนถึงระดับบนอย่างพี่เนี่ยพี่มีเพื่อนตั้งแต่ทุกชนชั้นเลยมีเพื่อนยันนักธุรกิจ ยันทำอสังหาเป็นพันๆล้าน ยุคนี้ต้องบอกว่าทุกคนกระทบหมดเลยเพราะอะไรอะครับมันก็เพราะมาจากการบริหารงานที่อาจจะไม่ได้คุณภาพอะครับเอาคนที่ไม่เก่งด้านบริหารประเทศมาบริหารประเทศจริงๆแล้วมันหลักการแค่นี้มันก็มองกันง่ายๆแล้วครับถามว่ามองยังไงกับม็อบที่ออกไปใช่ไหมส่วนของม็อบเองก็มีความเหลื่อมล้ำของตัวมันเองอยู่ดูม็อบ
อืม อืม
เสื้อเหลืองอะเอาพูดกันตรงๆดูม็อบเสื้อเหลืองในการออกมาแต่ละครั้งนะครับโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วในขณะเดียวกันแกนนำอีกหนึ่งฝั่งตอนนี้ที่ยังป่วยอยู่ใน สถานกักกัน ที่ยังอยู่ในเรือนจำ ก็อีก หลายอย่างนะครับเป็นที่เราเห็นกันปัจจุบันเนี่ยแหละครับมันก็ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมีอยู่แล้วและความเหลื่อมล้ำเนี่ยเกิดขึ้นจากผู้นำสูงๆด้วยซ้ำไปครับ
อืม ค่ะแล้วก็จากที่ว่าประเด็นที่ประเทศไทยอะค่ะถ้าเกิดว่าตอนนี้อาจจะเป็นกึ่งรัฐประหารก็ว่าได้ที่ว่ามี ทหารมา
ครับ
ยึดอำนาจค่ะถ้าเกิดว่ามันทำให้ซึ่งทำให้มันไม่เกิดเป็นประชาธิปไตยอะค่ะพี่บอล
ครับ
คืออยากทราบว่าพี่บอลมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับที่ทหารมายึดอำนาจเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วการรัฐประหารเนี่ยครับการรัฐประหารเนี่ยจริงๆมันก็คือหนึ่งใน พี่ไม่แน่ใจว่าพี่คิดถูกไหมหรือว่าเรารู้ไหมว่าการรัฐประหารเนี่ยครับถ้ารัฐประหารไม่สำเร็จมันคือกบฏ เรารู้ใช่ไหมครับการรัฐประหารก็คือการฉีก รัฐธรรมนูญ ซึ่งเราคุยกันใน part แรกว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุด ใช่ไหมครับการที่ทหารคนหนึ่งทำรัฐประหารนะมันก็คือการ ข้ามไปอยู่สูงกว่ารัฐธรรมนูญแล้วก็ฉีกรัฐธรรมนูญนั้นทิ้งฉันไม่เอาอะไรแล้ว ก็คือไม่ได้เคารพสิทธิ์และเคารพเสียงในการเขียนรัฐธรรมนูญครั้งก่อนไม่ได้เคารพสิทธิ์และเคารพเสียงในของประชาชนทั้งหมดในประเทศที่ร่วมกันเซ็นยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับนั้นๆ ใช่ไหมครับ ประชาชนทั้งประเทศที่ลงประชามติเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนั้นๆถ้าสมมุติว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้นๆมันเกิดขึ้นจากประชาชนจริงๆนะครับ ทหารคนหนึ่งอะข้ามไปอยู่ข้างบนเลยแล้วก็ทำรัฐประหารซะฉันไม่เอาอะไรอะมันดีอะครับใช่ไหมเรามองกันง่ายๆแค่นี้เราไม่ต้องมองว่าโอ้โหมองให้ลึกจนถึงการเมืองนอกในไปไหนตอนไหนไกลเรามองกันแค่นี้พอว่าเนี่ยคนคนหนึ่งอย่างพี่เนี่ยพี่เป็นทหาร
อืมใช่
ประเทศนี้ไม่ได้เอื้อต่อพี่มากพี่มีเงินในบัญชี100 ล้านพี่อยากมีพันล้านแต่พี่ไปได้ช้าสมมุตินะพี่อยากมีพันล้านให้ได้ภายใน3 ปีพี่ขึ้นไปอยู่เหนือรัฐธรรมนูญเลย บางทีโลกมีแค่นี้ครับเรามันไม่มีใครเห็นด้วยกับการจริงๆแล้วรัฐประหารเนี่ย
อืม
ทั่วโลกเนี่ยถือว่าไม่เป็นสากลนะครับประเทศไหนที่มีรัฐประหารเยอะๆในประเทศนั้นถือว่าเป็นประเทศที่ไม่สากลนะครับ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะนี่ค่ะเราก็ได้ฟังไปนะคะว่าความคิดเห็นในมุมของพี่บอลนะคะมีความคิดเห็นยังไงค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้บอลทิ้งท้ายเกี่ยวกับคำว่าประชาธิปไตยกับกระบวนการยุติธรรมไทยในปัจจุบันค่ะพี่บอลนิยามของพี่บอล
พี่เอาสั้นๆเลยนะครับ ความหมายของพี่นะพี่ไม่ได้เรียนทางด้านกฎหมายหรืออะไรมานะแต่เท่าที่การใช้ชีวิตและโตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ประชาธิปไตยสำหรับพี่สั้นๆคืออะไรนะครับประชาธิปไตยคือหนึ่ง ทุกคนบนโลกเนี่ยทุกคนในประชาธิปไตยที่อยู่ภายใต้ประชาธิปไตยเดียวกันมีค่าเท่ากับหนึ่งเท่ากัน มองง่ายๆว่าแล้วปัจจุบันเนี่ยทุกคนมีค่าเท่ากับหนึ่งเท่ากันหรือเปล่า พี่มองว่าประมุขสูงสุดจนถึงเราเนี่ยจริงๆแล้วถ้าอยู่ภายใต้ประชาธิปไตยนะครับทุกคนมันมีค่าเท่ากับหนึ่งเท่ากัน
อืม
ไม่ว่าคุณจะหล่อสวยรวยจน ขนาดไหนนะครับพี่มองว่าประชาธิปไตยควรมีค่าเท่ากับหนึ่งเท่ากัน ถ้ามันมีค่ามาตั้งแต่หนึ่งเท่ากัน ความเหลื่อมล้ำจะน้อยลงเพราะฉะนั้นการออกเสียงของชนชั้นล่างที่สุดจะมีค่าเท่ากับการออกเสียงของชนชั้นสูงที่สุด เพราะฉะนั้นน้ำหนักของการเวทมันจะอยู่ตรงกลางเข้าใจไหมครับสิ่งใดที่ชนชั้นล่างรู้สึกว่าไม่โอเคสิ่งนั้นเขาก็จะไม่โหวต สิ่งใดที่รู้สึกว่าเขาโอเคก็จะโหวตแล้วก็โหวตมาหาเวทตรงกลางถ้าประชาธิปไตยเป็นได้แบบนี้ครับความเหลื่อมล้ำมันก็จะลดลง
อื
ใช่ครับแล้วก็การเมืองก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วครับก็เหมือนกับการเมืองเนี่ยเอาทุกคำตอบของพี่มาผนวกรวมกันทั้งหมดเนี่ยมันคือการเมืองประเทศไทย
ม อืมค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ฟังข้อคิดเห็นของพี่บอลในมุมมองของพี่บอลไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับฟังของคนต่อไปกันเลยนะคะว่าเขามีความคิดเห็นยังไงค่ะนี่ต้องขอขอบคุณพี่บอลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะเราจะถามว่าพี่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญไทยในปัจจุบันมากน้อยเพียงใดคะ
ครับ
ก็จากที่เคยเรียนมานะคะตั้งแต่มัธยมตอนต้นถึงมัธยมปลายก็พอมีความเข้าใจอยู่บ้างค่ะว่ารัฐธรรมนูญนะคะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศค่ะแล้วก็เป็นแม่บทของกฎหมายที่นำมาใช้ในประเทศค่ะ
ใช่ค่ะจากที่เพลงพูดมานะคะก็คือก็ถูกต้องนะคะคือว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะซึ่งไม่สามารถมีกฎหมายใดๆที่มาขัดต่อรัฐธรรมนูญได้นะคะถ้าเกิดขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วก็คือกฎหมายนั้นไม่สามารถบังคับใช้ได้นั่นเองค่ะค่ะแล้วก็จะขอสอบถาม จากที่ใน มาตราในกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะที่มีไว้ว่าข้าราชการทหารนะคะต้องก็คงยังต้องจับใบดำใบแดงอยู่นี่คืออยากทราบว่าเพนคิดเห็นยังไงกับข้อนี้บ้างคะ
โดยส่วนตัวนะคะมีความว่าไม่เห็นด้วยกับการจับใบดำใบแดงค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าการจับใบแดงอะค่ะเป็นเหมือนคนที่เคยมีครอบครัวอยู่แล้วถูกไหมคะคนที่กำลังจะสร้างครอบครัวหรือทำงานในข้าราชการแบบนี้ก็ต้องเข้าไปจับใบดำใบแดงเพื่อที่จะเข้าไปพัฒนาประเทศถูกต้องไหมคะเข้าไปช่วยประเทศชาติ
ใช่
แต่สำหรับดิฉันดิฉันไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะเพราะว่าการจับใบดำใบแดงตรงนี้มันเหมือนกับว่า เป็นการบังคับมากจนเกินไปว่าเราต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ ในกฎหมายตรงนี้มากเกินไปก็อยากให้ ลองปรับเปลี่ยนกฎหมายในด้านนี้ดูอะค่ะ
อืม ค่ะคือในประเด็นที่ว่ารัฐบาลนะคะไม่ได้รับฟังเสียงของประชาชนเลยค่ะแล้วก็ทำให้เกิดมีการประท้วงขึ้นอยากทราบว่าเพลงมีความคิดเห็นยังไงกับว่าที่รัฐบาล ไม่รับฟังเสียงของประชาชนนั่นเองค่ะ
อันนี้นะคะเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลทำแบบนี้กับประชาชน เพราะว่าประเทศไทยเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นนายกหรือว่ากษัตริย์เองก็ต้องรับฟังเสียงของประชาชนในข้างมากนะคะ เพื่อที่จะนำเสียงของประชาชนนะคะที่มีความเห็นที่แตกต่างกันเราก็ต้องเอามาคิดว่า เสียงของประชาชนทั้งหมดสมมติว่าประชาชนนะคะมีทั้งหมด6 ล้านคนแบบนี้นะคะ 5 ล้านคนไปในทางที่ต้องพัฒนาประเทศใหม่กับอีก1 ล้านคนที่บอกว่าประเทศไทยเราดีอยู่แล้ว ถ้าประเทศเราพัฒนาในระบบประชาธิปไตยจริงๆนะคะก็ต้องฟังเสียง5 ล้านคนถูกไหมคะเพื่อที่จะนำเสียงนั้นมาพัฒนาประเทศแล้วก็ ไม่เห็นด้วยกับการที่ว่า ออกมาจับ ผู้คนแบบนี้ค่ะเพราะว่าคือเข้าใจใช่ไหมคะว่าระบบเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ดีเลยทำให้ ทุกคนก็ต้องออกมาเรียกร้องเพื่อที่จะให้สังคมเราไปได้ไกลพัฒนาให้เท่าประเทศเพื่อนบ้านได้ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วสำหรับเกี่ยวกับที่ว่าถ้าเกิดว่าประเทศไทยเนี่ยค่ะมีรัฐประหารขึ้นมาขึ้นโดยที่ทหารมาปกครองประเทศโดยที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะอาจจะไม่ได้100%แต่ว่าถ้าเกิดว่า ทหารมายึดอำนาจทุกอย่างไปหมดนะคะเราก็อยากทราบว่าเพลงมีความคิดเห็นยังไงแล้วว่าเพลงมี การ จะออกไปโต้ตอบเขายังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ก็ถ้าพูดตรงๆนะคะทหารก็สมควรที่จะปกป้องประเทศชาติไม่ใช่มาบริหารประเทศชาติเพราะว่า ทุกคนก็คงเห็นนะคะว่าทุกวันนี้ประเทศเราก็ไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงไหนเลยและอีกอย่างหนึ่ง มันก็ไม่โอเคสำหรับการที่ว่าเขาจะเข้ามายึดอำนาจในประเทศเพราะว่ายังไงประเทศไทยเราก็ต้องคงเป็นประชาธิปไตยต่อไปไม่ใช่ว่าจะเข้ามาทำรัฐประหารแบบนี้ได้ค่ะ
อื ค่ะสำหรับเมื่อกี้นะคะเราก็ได้รับฟังไปแล้วว่าเพลงมีความคิดเห็นยังไงกับรัฐธรรมนูญไทยนะคะ สุดท้ายนี้คืออยากฝากทิ้งท้ายนิดนึงว่าประชาธิปไตยกับกระบวนการยุติธรรมไทยอะค่ะเพลงมีความคิดเห็นยังไงคะ
ก็สำหรับในปัจจุบันนี้นะคะดิฉันคิดว่าประชาธิปไตยยังไม่สามารถที่จะนำเอามาใช้ในรัฐบาลชุดนี้ได้เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้ฟังเสียงของประชาชนทำให้มันไม่ได้เกิดความเป็นประชาธิปไตยนะคะประชาธิปไตยที่ดีคือการที่เราต้องฟังเสียงข้างมากเพื่อที่จะนำมาพัฒนาประเทศนะคะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าความคิดเห็นของ คนเจนที่สองนะคะมีความคิดเห็นยังไงนะคะต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็จากที่ได้สัมภาษณ์ทั้งสองท่านไปนะคะคือมีความคิดเห็นที่คล้ายคลึงกันมากเลยทีเดียวค่ะเราถึงแม้ว่าอายุจะต่างกันนะคะค่ะและต่อไปนะคะจะเป็นให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญไทยที่ฟังได้เลยค่ะ
ช่วงสาระน่ารู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญไทย รัฐธรรมนูญไทยหมายถึงกฎหมายสูงสุดของการปกครองประเทศ รัฐธรรมนูญเป็นแม่บทของกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงในประเทศ ถ้ากฎหมายใดที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ กฎหมายนั้นถือว่าเป็นโมฆะบังคับใช้ไม่ได้ และโดยทั่วไปแล้ว กฎหมายรัฐธรรมนูญจะบัญญัติหลักการที่สำคัญเกี่ยวกับการบริหารประเทศไว้ เช่น รูปแบบของรัฐ การแบ่งอำนาจอธิปไตย สิทธิหน้าที่ของประชาชน และระเบียบแบบแผนของการปกครอง เป็นต้น
รัฐธรรมนูญประกอบไปด้วย 16 หมวด 279 มาตรา